สวัสดีครับเช้าวันอังคารนะครับ
วันนี้ตัวนี้มันลูกร้อน
วันนี้วันที่ 8 กันยายน
แยกดึงตัวนึงขึ้นก่อน
มัดตรงไหนไว้แล้วมั้ง
2563 ครับ จะจัดส่งวัว30ตัวครับไปจังหวัดกาญจนบุรีตัวนี้เท่าไหร่พี่น้อย
42,000
42,000 กำลังจะขึ้นรถครับ
หลายที่หลายที่น้อย
เอาไล่ครับ
เฮ้ย
สูงสูงหลายจุดมา
ไปบ้านลุงแดงนะครับอำเภอน่าจะเป็นเราขวัญนะ
เฮ้ย
กาญจนบุรีครับ เอ้ยย่า
ไม่ดึงไปแล้วเย็น
มัดยักจังนั้นน่ะ
จัดการขึ้นรถโดยพี่แย้มนะครับพี่แย้มยางเอ็น
เหียแย้มยังเอ็นครับ
ไป ไป ตัวนี้เท่าไหร่ของนสอนเนี่ยขึ้นเลยเนี่ย
2,000เหมือนกัน
42,000เท่ากันครับ ตัวนี้ก็เท่ากัน
เท่ากัน
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงตัวนี้ 2,000 เหมือนกันนะ 42,000 ขึ้นเลยไปแล้ว3จ้า
มัดมันตาย ไม่เอาก็แค่ยัก
ทั้งหมดกี่ตัวมันรถขึ้น2รถ
ไม่รู้คันนี้ขึ้น30อ่ะ
นี่30นู่นก็30เลยดู
ซื้อ2รถใช่ไหมลุงแดงอ่ะ ถอยแล้วครับจัดแจงถอยยากหน่อยเนาะนานหน่อยเนาะให้ดูคร่าวๆเนาะราคาวัวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูราคาวัวกันคร่าวๆ
ข้าวข้าว สวยสวย เหมือนกับลุก
เชือกท้ายถอย
เดี๋ยวมันมีตัวกันหนักก่อนใจเย็น มาถึงแล้วเดี๋ยวเรา มาเสร็จแล้ว
อันนี้ของนายห้อยถนอมครับลำปาง 43,000ไหมก็ ตัวนี้ 43,000 นะครับชุดนี้ทั้งหมดเลย ใช่ไหมครับ กี่ตัว
10 ตัว
10 ตัวตัวละ 43,000 ตอนนี้มาแล้ว6ตัวครับ7ตัวครับ ดูนะครับตัวละ 43,000 นะครับ นี่ครับเริ่มต้นจากตัวนี้ครับตัวที่1ตัวที่2นี่ชาโลเล่ครับไกลๆชาโลเล่เล่มั่นนะครับ3 4ตัวนี้ครับแก่ครับ ตัวนี้ตัวที่5ครับ ตัวนี้ตัวที่6เล่มั่นอ๋อ ตัวที่7นะครับ อยู่ในชุด10ตัวครับตัวละ 43,000 เดี๋ยวลุงหนอมจะจูงมาอีก3ตัว
หายักษ์เนี่ย คนชื่อมวยยายแยมเนี่ย
ทำไม
มันขึ้นหัวให้แล้วให้เส้นซับไป
คนขับไม่ต้องเลยคนขับไปนอนรอ
นอนรอนู่นเลย
กูมาได้ถอยกันแล้วกันมึงก็เลี้ยง
ได้ยังมีประโยชน์ได้ประโยชน์อ้าว มัดท้อยๆ <laughs> นี่คนขับนะครับลุงดีของไปนา
มัดเงินตาย
นี่มัดท้อยๆให้
มันเป็นลูกน้อยวีเก่ามันงั้นได้วีบันกันตาย
ไปวินมัดเงินตาย
<laughs> นี่จะมัดงั้นกระทกใช่ไหม
นะทก
แกะออกง่าย
มาฮะไอ้มันจะบวช
แถวละ 5 โม ฮะ
ใส่ไม่หมดบวชจริงอ่ะ <laughs> ใส่ไม่หมดพี่แย้มบวช
บวชจริง เขากัน
ไม่
แล้ว
ขั้นคน
ตองกันเราบอกว่า
30ตัว
ขับไม่เอาแล้ว
มันสั่นนะขอยวีป่ะ ต่อยขั้นลูกเขยดอกกันมันต้องเท้าเขาไอ้เวียด
<laughs>
แต่ว่าได้ลูกเขยยอใช้ไม่ได้เอา ใช้ได้
เถียงกันแล้ว ใส่ไม่หมดแย้มบวชเด้อพี่แย้ม
ว่ามึงต้องบวชไหมเขาอ่ะ
โกนหัวล้อได้เลย
ดูแล้วโกนหัวไว้ท่าเลย
<laughs> สนุกสนานกันนะครับ
ไอ้น้อยมึงเอาควายมาไหมเล่า
หมดทน
เท่าไหร่พี่
เอาตัวนั้นงั้นเล่า
ตัวนี้38,000
ตัวนี้ 38,000 สีดำนี่ครับ
38,000 เนี่ย สีดำเนี่ย
38,000เฮ้ยเฮ้ยลงน้ำลงน้ำระวัง
เห็นแต่น้ำ
ไอตัวมีเข่านี่เท่าไหร่
ตัวนี้42,000
42,000ไอตัวนู้นละ
น้ำอ่ะ
ตัวนู้นราคาเดียวกัน
42,000น้ำดึงมั่งดึงมั่งนี่42,000นะครับ ไล่โซนคนละ มีตัวนี้ 38,000หนึ่งตัวครับ
บัวกันสายไม่หมดกันสายตั้ง30 บาท
ตัวนี้ 38,000
เอาเลี้ยงเอาเลี้ยง
43,000มาแล้วหนึ่งตัวตัวนี้
ครับ
เบาเบาเบา ตัวนี้43,000ด้วยนะครับตัวที่8
มัดได้ถอยไว้
มึงถอยหาไหนเงา
เหลือตัว
ครับ
เหลือตัวเหลือตัว
ตอนนั้นตัวนี้เก็บไปเนี่ย
ดี
เอาตัวสมบูรณ์ตัวสมบูรณ์
นี่ตัวแดงนี่
เอาตัวแดงนี่ไป
ตัวที่มันถอยไงตัวเดียวเนี่ยเราที่มันีเสียบ
เด๋ยวน้องมัดไปงั้นแหละเดี๋ยวเขาจัดการเองแกมัดข้างรถไปแหละ
มัดไปเลยมัดไปเลย
มัดไว้งั้นแหละ
ถอยไป4ตัวแล้วครับ จะถอย5ตัว
ถอย5เสียบ5 20
มันบอกที่น้อยก็มีบอกกัน
นี่
มาเลยใหญ่เลยใหญ่เลย
ใหญ่เรื่อยใหญ่เรื่อยจับ
นี่ละน้อยแล้ว
เดี๋ยวไปนอนไปทีไปนอนเปียด
เดี๋ยวเก็บมาได้ถอยเลยได้ยามันดึกขึ้นเอง
เดี๋ยว
ไม่งั้นหรอก ตัดเลยแก ตัดหลุดหมดเลย
อ๋อถอยแล้ว5ตัวถอยแล้ว
ตัดไม่รู้หรอกตัดนี่ขาดก็ขาดไปเลยเพราะมันมัดไว้ฉัน
โอ้มันตัดเส้นเดียวได้ตัดเฉพาะเชือกคอ
ตัดขาดเลย ตัดเฉพาะเชือกคอก็ขาดแล้ว
มา
ไปเลยมึงเลี้ยงได้เลยกูมาถอยไปให้เรียบร้อย
จ้า
ไปไป
ลูกนี้ไปนอนได้เลย
ไอ้ดำ
เชื่อเราสิ
ตัวนี้38ครับ
ตัวพิเศษหน่อยน้อยมันตัว
ไหลตูน้อย มาซ้อน
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ นี่ นี่
เสียบ
นี่ ดึงดึงดึง
ดึงดึงพี่
เดิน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 
เอ้ยอย่า
ไอ้น้อยเดี๋ยวมั้ง
มันกระทกมาเลยน้อย
อ๋อเข้าลึกมันจะแน่นนะ
กระทกไอ้หัวมัน
พอลึกแน่นเอาดูที่เอาดูพี่เขาจะใส่แบบไหน เอาหัวเกยกันแล้วครับได้อยู่ได้
ไป ไป
นี่สูตรของสุโขทัยนะครับ
เฮ้ย นี่
7แล้วครับพอเสียบไปแล้ว
เดี๋ยวแก
น้ำดิมามัดเก่งสวยมามัดดูดิ
โอ้ไม่ได้เหลืองออก
ฮะ
มันเป็นออก
งั้นเหรอ
ลืมไปแล้วมัน
ดูรถจนหัวงอกแล้วไร
ตายอยู่แล้ว
งอกไปเจอกันไง
บอกไปเจอกัน
อีกแล้วโกอีกแล้ว
เอาพี่
เอาวะ
เป็นไงพี่เป็นไง
งอกไปเจอเอง
เดี๋ยว
ลอง
เอ๊ะ
ตัวที่ <laughs> ตัวที่8ครับเสียบเลย
เอาไปเลย เฮ้ย
ตัวนี้ 42,000นะครับตัวนี้ 42,000
เฮ้ย
นี่เกยแล้ว เข้าแล้ว
ตัวนี้
เข้าแล้ว
ดัดมาที่หลังมันเดินหน้าอย่างเดียว
ติดทั้งไหนเนาะ
มันม้วนดีนะ
คุณตีนหัวจริงเนาะ
ตัวนี้ระวังพี่แย้มมันไหลขึ้นตัวน้ำมาแล้ว
ตัวนะ
ตัวนี้แหละ
ไอ้มัดปลายดังนี่
ยิงก็พอ
อ่ะ
หยอกกันน้ำมากดำหัวมันงอก
หมอหยอกก็งัวเสียงน้ำ
ตัวที่9มาแล้ว
ขึ้น
ตัวนี้ 42,000 เหมือนกันนะครับ เอาเกย ผิด เอาเกยแล้วเข้าแล้ว ตัวที่9แล้วจ้า
เครื่องเข้าเกิน
สีเต็มเดี๋ยว
อะไรล่ะ
ตัวเอาตัวน้อยน้อยมาดีได้เสียบ้าน
เอาตัวง่ายก็ได้
แต่ห้ามันต้องเข้าบ้าน
แล้วแต่9แล้ว
จะเอาพวกขาวอ่ะตัวนี้ถอยก่อนถอยก่อนแล้วค่อยตั้ง ตัวนี้ถอยก่อน
ย้ายถอย
ตัวนี้ 43,000 เหมือนกันครับ
เอาตัวน้อยรับเป็น
เอาวีดมันมีลูกน้องว่า ไปไหนกันหมดวะ
มีลูกน้องมีแต่ยังไม่จูงหมาสักที จะเอาหมาได้ยัง
ปล่อยก่อนเนี่ย เดี๋ยวจะเอานี่มดไปแล้วก็
ได้พี่ ตัวนี้ถอยก่อนแถวที่สองนะครับตัวนี้เอาตั้งเป็นแถวที่สอง แถวที่สามอ่ะ ไปแล้วสองแถว9ตัวนะเดี๋ยวจะเสียบอีกตัวนึงเป็นตัวที่10
อ่ะตัวนี้เสียบ
ราคา 43,000 เหมือนกัน
เสียบลิ้มอ่ะ
เสียบลิ้มเลยเนาะ
ข้างเนี้ย
พี่แยมที่เขาเรียกพี่แยมนี่เรียกพี่แยมไหน
ฮะ
แยมยังเอ็นแยมบ้านสวนแยมตันเตี้ย
เยี่ยมยังเอ็นเยี่ยมยังเอ็น เยี่ยมยังเอ็น ยังเอ็นมันสวนได้งั้นแล้วก็
<laughs>
อ่ะ
อ้าว
เข้าเสียบเลย
ตัวที่จะเข้าเสียบเป็นแถวที่สองนะครับ หัวจะเกยกันจะอยู่ได้
เฮ้ย
เวลาเลี้ยวอะไรไม่งนเงนไม่ล้ม ไม่เหมือนวัวปล่อยนะครับใส่ได้จุกว่าแบบนี้จะใส่ได้จุกว่า สำหรับวัวที่เป็นสะพายเป็นเชือกครับ
อย่างนี้นะนี่ เอา
ไปแล้วเสียบแล้ว
ของมาเข้า
เข้าแล้ว
ฮะ
เรียบร้อยครับ10ตัวนะครับที่เห็นอยู่
เข้าเบา
เอาเอง
เข้าเอง
ใครทำดูมั้งที่
<laughs>
น้องเก๋าก็ได้ลูกพี่ ลืมกันได้นะ
ไม่มึงมัดปลายดังสั้นนะมันก็กลับลำไปเลย
เดี๋ยวดิมันยังไม่มีตัวคูอ่ะลูกพี่ เฮ้ยเบน
จะไปดังมางี้
เบน เบน
ทำให้ถอยจะทำให้เขาถอยเอา
จะไปดังมางี้
เบน
เอ้ยเบาลูก
ลั่นว่ะ
ลั่นน้อยแยมเนี่ย
ลั่น ใช่ลั่นธรรมดาอย่างเงี้ย
ลั่น ได้แกเอา
ไปกันคือกำคุณกำคุณ
แก้ก่อน
แก่ก่อนกัน
แก้ไหม
ได้ครับได้
มันไม่วน
เอากำลำ
ตีนมันใหญ่อะลูกพี่ เฮ้ย ดูตีนมันมั่ง
ไม่ มึงจับมันมางี้ที่หลังอ่ะ
เลี้ยวมาเลี้ยวเลี้ยวมาเลี้ยวเลี้ยวมาเลี้ยวเลี้ยวละ
มัดตึงๆหน่อย
บอกให้ไปนอนวะ
มันจะได้ไม่ต้องเลี้ยว
เอ้ยยังรอใบมาอย่างนั้นอ่ะ
ยังไม่ได้รออะไรเลยเนี่ย
ยังไม่รอให้พ้นไปอีกเลยวะล่ะ เหมือนกันเนาะ
ตัวนี้จะจับถอยหนึ่งตัว
ลูกพี่ดอบอก โอ้หัวป่าไปใช้30เล่าเนี่ย
บ้านเคยสายเคยบรรทุกกับใครเหมือนกันล่ะเคยเห็นเป็นลูกน้องบรรทุกมาล่ะ ฮะ
ตัวที่ 12
บ่อยแยมนี่แหละสาย30บ่อยหมอที
เดินมาทั้งนาลูกพี่
มันหน้าเลยน้องสั่นเนาะ
ครับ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 
จึงว่า
เนี่ยมันเป็นลูกพี่วีหรอ
ลูกน้อง
ไปวางอะมันถอยหลังเกินละ
อย่าให้ตูดมันชนกัน
ทำไมเป็นไร
ถ้าตูดชนกันแล้วเป็นไงนะดี
มันงอมันงอ
อ๋อมันจะงอตัว
งอมันก็ได้สูตรของมัน
อย่าให้ตูดชนกัน
แต่จริงมันต้องยืนตรงเนี่ยมันจะยืนดีแต่ถ้าตูดเบี้ยวตูดบี้เดี๋ยวมันย่อ
ฟังไว้โกโก้ฟังไว้ฟัง
เป็นหลักสูตรของบ้านเราอาจารย์
อาจารย์ เก่าวัน อาจารย์เก่าเรา ลั่นไม่ได้
เอ๊ะตะหนามจุงตัวอะไรมันไม่น่าเป็นตัวแล้ว
ก็หมอมันเห็นสีผมหมอหรือ
ฮะ
เอามานี่
ไงหมอ
อย่ายิ้มให้มันอย่ายิ้มให้มัน
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม ดูลุงนะ
อย่ายิ้มให้มันนะ
น้อยก็ยัง
ตัวเท่าไหร่พี่น้อย
ตัวละ3,000
ไอ้คนไอ้น้อยน้อยมาใกล้มันจะขึ้นกัน
43,000
น้อยน้อย
มาแล้วครับมาจ่อแล้ว
ถอยมา
อย่ายิ้มให้มันนะลุงน้ำอย่ายิ้ม
มัดย้อนไปเลย
ย้อนนี่เราไม่มัดตรงเอา
ไอ้ขอ ยมัน
ค่อยๆน่ะ
ใจเย็นใจเย็น
มันไม่ได้ทำไหมมัน
มันไม่ทำไมเลย
แกจะพึ่งออกมาเนี่ยมันขึ้นกันเอง
มันดึงไม่อยู่จิตหายอ่ะมึงดูกูดึงดินะ
บีด้วย มันไม่บีด้วย
เหมือนน่าร่องดีแล้ว
เออ ตัวนี้ก็43,000ครับ
โกโก้เหลียวโก
หลีกแล้วครับพี่
น้ำขัดไง
เฮ้ เฮ้โกหลีกอะ
น้ำมาจับไว้น้ำ
หลีกแล้วหลีกแล้ว
มานี่
กระโดดนั้น
เฮ้เฮ้เฮ้
เอาไง
เฮ้ดึงไปหน่อย
อยู่บ้างนะ
อึ๊บ
นี่ ดินมันไหวมั้ง
สนามสูงทุกตัวเลยเรา
ทุกตัว
หาไก่ไหม
พูดแก
ดึงสายดังไปเนาะ
แต่ตัวเปรียวๆให้มาจูงได้มั้ง
มันไม่เปียวก็ดึงยาวฮะ
ดึงไปเข้าไปนิดนึง
ดึงยาวมันก็นั่นอยู่
จะกลับลำ อ่ะลงมา
ตัวนี้ดื้อ ไม่ยอมเลี้ยวละตัวบน
กูว่าหมดฤทธิ์ว่ะ
หาแล้วหาแล้วหาแล้ว เอาเลี้ยวเข้าไงก็ได้
แล้ว
เข้าไงก็ได้
ยางกันจะหมดแล้ว อาเหี่ยว
แม่สีเนาะเป็นมะขามคั่วเลยมั้ง
หันมางี้หันมางี้ ได้
สีเป็นมะขามคั่วเลยยามเอ้ย
เข้าไปไหม เข้าไปไหมแล้วเรากลับเข้าไปแอบไปข้าง ไปมา หันกลับมาบอสเกามางี้ก็ได้
หันทั้งนี้อ่ะมันทั้งนี้หันใส่หัวละ
มันต้องมาได้ยี่ของเนี่ย
แดงดึงไว้มึงดูตูดไว้หน่อยดิ
ดึง นี่ละ
อย่าให้ตูดมันชนกันนัก
สีเป็นมะขามคั่วเลยเดี๋ยวนั้น
หันแล้วก็
เดี๋ยวสีเลย
สีละ
สีเป็นมะขามคั่วให้น่ะ
สีหรือสะอ๋อสีตัวอีกตัวนึงอ่ะ
ตัวนั้นฮึดขนาดนะ
แน่หัวนุ่มแน่
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวเนี้ย
มันไม่ฮึดไม่เฮ็ดแล้ว
ไม่ฮือดอก
หาล่วงจะไปฮึดไงเรา
ลูกเล็กมันลูกเล็ก
ไปได้แต่น้ำหมด
ตรงนี้มันเป็นดัง
เดี๋ยวระวังระวังฮะ
เฮ้ยมันลงมันลง
เอาจุงยาวฮะเอากลับลำไหมกลับลำไหม
ไปไป
กลับหลังกลับหลังกลับไปลูกเอ้ยอย่าลงสิ
มาสงห่างเสือกมาดูดีเดี๋ยวสงไปดังดู
เออนะ
ไปเข้าไป
มาลุน
มันดื้อ
น้อยมัดไหมดิ มัดเสีย
นี่พี่แย้มทำให้เลี้ยว
เดี๋ยวครับดูหัวมันวะ มันมีอยู่หัว
ไม่ยอมเข้า
ไม่ได้ก็นี่ลูกพี่ไม่ได้เสีย
รัดนี่
ถอยไม่ได้ก็เสียบ
นี่ก็ได้เนี่ยนั่งนี่ก็ได้แต่นั่งงั้นน่ะ
มันดื้อนะก็เสียบเลยครับ
นี่มั้ง
ไม่ได้
ครับดึง
เดี๋ยวเอามันไม่ตรง
ดึง
เอา
ขาดปองไหนปล่อยก่อน
ปล่อยเลยมันเข้าได้นะ
เอามันแน่นปุ๊ก
แล้วก็ยับเอา
เป็นมวลมันนะ งั้นมันมาอันเดียว
เอาเข้าละเข้าละย้อน
เอาย้อน มาดึงปองนี้
ดีเจ๋งมากเลยดูเจ๋งมาก
ขยับเสียกเอา
ดึง
ดึงแล้วลูกพี่
เดี๋ยวติดมาเรื่องข้ามต่อ ตบมึงนี่
นี่
เอาไม่ยอมถอยดื้อดื้อเอาเข้าแล้ว15ตัว เรียบร้อยนะครับ15ตัวครับ
ขยับไอ้พวกนี้ไปมุด
เดี๋ยว เราจะเสียบให้เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนที่จะเสร็จแล้วนะตอนจะเต็มรถเดี๋ยว มาดูกันว่ามันจะได้30หรือไม่ได้ครับเถียงกันอยู่ครับ บางคนก็ว่า30เต็มบางคนก็ว่า30ไม่เต็มใส่ไม่ได้นะ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายดูอีกทีนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ
แต่มันยืนนะ มันขึ้นแล้วมันยืนอะไร
ใกล้เคียงแล้วครับความใกล้เคียงความจริงนะครับตัวนี้ตัวที่28ครับ หมดนะครับสรุปแล้วหมด
อ้าว อะไร
ไปได้ประมาณ เพราะว่ามันมีตัวเล็กด้วย
ดึง
ไม่ใช่มีตัวใหญ่ 40,000 กว่าๆอย่างเดียว
พอ
นี่ครับยังเหลืออีก2ตัว
ไปหวมเลยกัน
ไปน้อยไปน้อย
ไปอีก
เอาไปก่อนเดี๋ยวผมดึงข้างหน้าออกไป
เอางั้นแหละงั้นแหละงั้นแหละเดี๋ยว
เดี๋ยวดึงข้างหน้าออกไปลูกพี่
อ่ะ
เหลืออีก2ตัวครับ
เพราะว่า
28แล้วครับ
ข้างหน้ามันซ้นกัน
น้อยแล้วไง
2ตัวสุดท้ายนั่นแหละที่มาเลย
ไม่เอาตัวน้อยรอดตัวใหญ่มาวะ
ก็มีแค่นั้นครบชุดมาแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะจะเอาตรงไหนกัน
ไม่มีตรงไหนแก้ว
หมดกัน
อ้าว
มาไม่แน่นะครูมันพอดีพอดี รวมเกินมันเซ
ก่อนนะพอตัวใหญ่มาทีหลังนะไม่ใหญ่จริง
เอาไว้ไง
ก็บอกให้เอาตัวน้อย
มีเล็กมีใหญ่รวมกันนะครับ
หมดตัว
ข้ามมันกันมา
30 ตัว
น้อยไปแล้ววะ
ได้ครับได้เพราะว่ามันเป็นซ่องบางคือซ่องนึงเนี่ย
เอาจับนี่ก่อน แดงมางี้ แล้วเราจะดึงหางแดงให้
เดี๋ยวมาถอยก่อน
เอามัดเลยมัดพามาเลย
มาถอยๆให้ดี มาถอยๆเพื่อไม่ให้มันเดินหน้าถอยหลังนะครับจะได้ไม่
เอาพอหลีกแล้ว
เดี๋ยว
ดึงไหวน้อย
โดเดี๋ยว
เอาไป
ไป นั่น ฝากทาจัวได้นี่
วางมา
ฝางเลยแกน
ฝั่งท้าย 29ไปแล้วบนรถ 29
รวมๆเลยเสือบน้องที่
รวมจัดเลยเนาะ
ไม่แน่นอกหัวแน่น
รวมจัด
รวม
ตัวนี้ตัวที่30ครับ
พอแดงพอขวางเลย
ฝั่ง
มัดก่อนแดงมัดไปดังก่อน
มัดปลายดังก็ดิมาส่งมา
เอาตรงนี้ขึ้นตรงนี้เลยแล้วค่อยถอยที่หลัง มามัดท้ายก่อน
วันนี้มีประกบวัวด้วยนะครับ
เข้าริมเลยแดงเข้าริมก่อน
วัวเริ่มทยอยกันมาเยอะแล้ว
มาเดี๋ยวผมควงเองก็ได้มันยังไม่ยากตอนนั้นตอนมันกลัวนะ
ขวงเองขวงเอง
งาน
ขวงเอง
ดี
ขวางเอง
ขวงเองเลย <laughs> ตัวที่30ขึ้นรถแล้วจ้า
ขวงเองละ
ต้องขวางนี่ละ
อ้าวไปแล้วครับ30ตัวหมดนะครับไปอำเภอเลาขวัญ
อีกสองยัง
พอแล้วเวทนาคนครับ
เวียดนามคนครับเนาะ
ไปเจอที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับชุดนี้ไปเข้าขุนนะครับของลุงแดงครับลุงแดงเมืองกาญ ฝากติดตามมาด้วยนะครับขอให้อ้วนเร็วโตไวนะจ๊ะ